กันค่ะ กราบสวัสดีค่ะปู่
อ่าสาธุสาธุ
ค่ะวันนี้กาจีขออนุญาต ปู่ลงตัวเลขลงช่องในเด้อค่ะ
อ่า
มื้องวดนี้มีพิเศษเนาะค่ะปู่เนาะ
ตอนนี้ถ้าเราเล็กเบิ่งเราอับลำเนี่ย
ค่ะ
อืม
ซีนาลาย ซีนาลายค่ะ วันนี้วันที่เอ่อเอ่องวดสิบหกพฤศจิกายนเนาะค่ะหกหกค่ะ
อืมอืม
มานี่ เลขบึ้งเนี่ยค่ะปู่ ได้ตัวใดค่ะปู่
ก็ได้ แปด ห้าเจ็ด
เลขบึ้งนะ แปดห้าเจ็ดค่ะ โอ้เลขงามอยู่ตัวนี้ค่ะ ปาน เลขเลขงามค่ะปู่เลขงามอยู่ค่ะ
อืม
คัน คันตัดเลนสองตัวก็ตัดเอาเลยบ่ค่ะปู่หรือจังไดค่ะ
แม่นแม่น ถ้าจะเรียนเลยเอาเบิ่งในในในปูคำนวณไว้น่ะ
เดี๋ยวด้วยค่ะ เอาให้เอาให้เอฟซี
เอาเบิ่งในปูคำนวณด้วยกันดอก
เบิ่งตรงๆกันค่ะ เพราะว่าโจพารวยก็มีปัญหาเรื่องการเขียนตัวเลข เอฟ ซี บางคนก็ว่าเขียนบ่ตรงบ่งาม เขียนบ่ตรงบัดมาเพราะว่ามันก็บ่ถนัดเดี๋ยวเดี๋ยว ก็สิให้เพิ่นเบิ่งอยู่ไอ้อีกงวดสุดท้ายเนาะ ปู่ตัดก็สิเป็นแปดห้าบ่ค่ะปู่
แปดห้าเจ็ด เจ็ดห้า
แปด
แปดเจ็ดไปซั่นแล้ว
ห้า แปดห้าแล้วก็แปดเจ็ดบ่ค่ะปู่
แม่นแปดเจ็ดกับห้าเจ็ดไปซั่นน่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดเนาะค่ะ ตัด
อืม
อย่าลืมกลับนำเนาะค่ะ
แม่น
กลับเอาโลดค่ะอันนี้ ครั้งแรกครั้งแรกที่ปู่ไปได้เลขบึ้งมาค่ะ ไปเฮ็ดเอาเนาะค่ะ
แม่น ไปเฮ็ดมาแล้วก็ฝันเนี่ยฝันว่าได้ขึ้นภูเขา ขึ้นไปฝนตกลิ้น
โอ้
ฝนตกลิ้นไปพ่อปลาเข็ง ลอยอยู่ทั้งบนนะลิ้นขึ้นมาจับไปทั้งหลังเขานะ ก็เลยจับเอาอ๋อมันสิบ่เขาอยู่บ่ก็เลยวาจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ จับเอาปลาเข็งได้ปลาเข็งพร้อม
อืม
อยู่ทั้งผู้
ฝันความฝันเนาะเฮ็ดแล้วแล้ว
เอ้า คันคันว่าฝันว่าได้ขึ้นภูก็สิเป็นทั้งข้างบนท่อนตัวค่ะปู่เนาะ
ขึ้นหลังเขาเนาะสุดยอมเลยล่ะไปครับฝนตกลิ้นว่าซั่นปลาเข็ง
โอ้คันคัน จ้ะ
ปลาเข็งก็จักมาใส่มันปีนขึ้นมานำเห็นก็เลยจับเอานะ
นี่เด้จับจับปู่ก็มีอยู่โอ้ยเจ็ดแปดนำเด้อเอาแปดเจ็ดมีอยู่ค่ะเนาะ แปดห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดก็มีอยู่ค่ะ คันคันสิว่าสิเอาอันจับเนาะค่ะปู่ จับป่าไหม
เออจอมันมันปันจองกันนะ
จ้ะ อันนี้ก็แสดงว่าสิได้แล้วนี่ล่ะค่ะนี่เนาะกันได้เลขตัวนี้มาเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมคิดว่ามันจะเข้าอยู่ดอก
ค่ะ ปู่อันหนึ่งขอเลขคำนวณนำแน่ค่ะ เลขสูตร
เลขคำนวณ
จ้ะ
มันก็จะมีเอาเขียนได้
จ้ะ
มีเจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
อืมเก้าสาม
เก้าสามค่ะ
อืม
แล้วก็สองศูนย์บ่ค่ะ โอ้ยสายเข่าแล้วเสียงหายนี่เลย อย่าเฝ้าโทรมาเด้อผู้ใดก็ได้ ค่ะปู่
อืม
ว่างัน
ครับ
คันคันเสียงสายเข้ามานี่เสียงมันนี่เก้าสามแล้วก็สองศูนย์แล้วก็หยังอีกค่ะปู่
หลักศูนย์จะมีสองศูนย์มีศูนย์ห้า มีสามศูนย์มีศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้า สามศูนย์ แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
อืมมีตัวนั้นนะ
อันนี้หลักศูนย์ค่ะ
หลักศูนย์
อันนี้พูดเน้นตัวใดค่ะ
โอ้ก็คิดว่ามัน เจ็ดห้าปีแล้ว ก็แปดเจ็ดปีแล้ว
เน้นอยุเจ็ดห้าเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะ เขียนตัวเน้นก่อน เจ็ดห้ากับแปดเจ็ด เน้นสองหาง นี่เลขบึ้งพญาบึ้งเนาะค่ะ
อืม
วันนี้
หลักศูนย์ก็หาศูนย์ห้านี่ละ
หลัก
หลักศูนย์
หลักศูนย์ก็คือศูนย์ห้าตัวเดียวแม่นบ่ค่ะ เน้น
แม่น เน้นศูนย์ห้าตัวเดียว
ค่ะ อันนี้เป็นเลขบึ้ง เพราะว่า เลขบึ้งนี่เป็นงวดแรกค่ะเลขบึ้ง ที่ปู่ไปนั่งเอาเนาะค่ะขอเอาเพิ่นว่าก็สิแม่นอยู่ บึ้งคือสิตัวใหญ่เนาะค่ะปู่ใหญ่บ่เนาะ
อืมใหญ่อยู่ดอก เพราะว่า ปีกายนี่มันก็ มีอยู่รอบข้างศาล บัดนี้ ปีนี้มาขึ้นอยู่หลังพระประธานอยู่ข้างศาลา ก็เลย เทียบมันหมันก็ปีกายนี่ปีกายขอขอแต่เดียวเพิ่นก็ให้ตรงเป๊ะเลยปีกายนี่
โอ้ค่ะ
เก้าสอง
ขอขอพญาบึ้งนี่บ่ค่ะปู่
แม่น พอปีนี้ก็เลยเห็นอีกก็เลยขอสนุก
โอ้นะ ให้สามตัวเลยบ่ค่ะปู่งวดนี้
อืมเพิ่นขับขึ้นมาให้สามตัว
สามตัวนี่แห้งๆปังๆมันๆคือว่า พญาบึ้ง
เขียนลงไปเก้าใบพุ่นเนาะ แต่หนึ่งถึงศูนย์
โอ้
<laughs> ยัดลงไปลงไปเที่ยวมันจันเป็นเลขเป่านะ ก็เลยยัดลงไปหลายๆไปเพิ่นก็คักมาซำนี้
จ้ะ โอ
มิดจีได้บอกขึ้นมาจักอันนี้ล่ะ
้ โอ้ หมายหมายความว่าเนี่ย จับยัดลงไปอ่ะหนึ่งสองตัวศูนย์สองตัวสิบ่ค่ะปู่
แม่น
โอ้ถ้าเป็นเลขเป่าเพิ่นสิได้จับให้นั่นเนาะ
อ่า
ค่ะ
แล้วลงไปไปแล้วมันเพิ่นเพิ่นขึ้นมาซ้ำนี่
ค่ะ
ยางเที่ยว เที่ยวลงไปเบิ่งว่ามันบ่มีขึ้นมาอีกจักเที่ย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือว่าแบบเอาเอาให้ชัดเจนโลดเนาะค่ะปู่เนาะ สิได้บ่ได้
อืมเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาซ้ำนี่ก็คือว่า
จ้ะ สิบ่ได้กัง
คือสิมานี่ดอก
ค่ะสิบ่ได้กังขาเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอากันเป่ามาก็มาชัดเจนโลดแหล้ว ก็สิหนึ่งหนึ่งสองสองก็
อืม
<laughs> แต่ว่าเป่าสามตัวคือสิเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะปู่
บ่บ่เป็นไปบ่ได้
ค่ะ แต่ว่าอั่น คือฝันจังซี่ล่ะค่ะปู่เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้นอนห้องกลมๆแคบๆไหม โจพารวย
มันสิเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์ลักษณะ
มันก็มีบนมีลางเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมมีบนมีล่าง
โอ้ยให้มีโชคมีลาภมีหมานในเด้องวดนี้ เพราะว่าบาดเจ็บมาหลายงวดแล้วค่ะปู่งวดบางหันก็สลบเหมือด
อ่า
สลบเหมือด
เอามีสายเขา
ค่ะสายเข้าปู่บ่ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะคันซั่นก็ สิรบกวนเวลาปู่เท่านี้เนาะค่ะปู่สิได้รับสายค่ะ ค่ะ
อ่าสาธุ
กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะปู่ค่ะหวัดดีค่ะปู่ ค่ะ พอดีปู่ก็มีสายเข้าพอดีเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่งวดนี้มีมาพิเศษค่ะ ปู่ฤาษีนารายณ์เนาะค่ะ อ๋อมานี่สิอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ อ่าปู่ฤาษีนารายณ์งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกค่ะ งวดนี้ไปเอาพญาบึ้งเนาะค่ะ ได้แปดห้าเจ็ดค่ะ ตัดเลนกับแปดห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าพญาบึ้งนี่ เมื่อปีที่แล้ว ปู่บอกว่าเคยไปเอากับพญาบึ้งงวดนั้นออกสองสองค่ะ ก็ได้สองสองตรงๆค่ะ งวดนั้น แล้วก็เลขพญาบึ้งนี่ ปู่เขียนไปยี่สิบตัวก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่จนถึงเก้าเก้าเนาะค่ะ เพื่อหาเป็นเลขเป่า แต่ว่าซุปนั้นก็เงียบไปเงียบเงียบไปค่ะเงียบหายไปแต่ว่าเลขที่พญาบึ้งคาบมาให้ก็คือแปดห้าเจ็ดค่ะ ตัดเลนกับแปดห้า แปดเจ็ด ห้าเจ็ดเนาะค่ะ อ่าเลขคำนวณของปู่ค่ะ เจ็ดห้าห้าสามแปดเจ็ด เก้าสามเนาะค่ะขันมาหลักศูนย์ปู่ว่าก็สิสองศูนย์ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะเลขคำนวณนี่ให้กลับน้ำเด้อค่ะ ให้กลับเอาเลขบึ้งกับกลับเอาคือกันค่ะ เพิ่นเน้นที่เจ็ดห้าแปดเจ็ด ศูนย์ห้าค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกลับนะคะ เพราะว่าเลขปู่ส่วนมากคันออกตัวนี้ก็สิเป็นเลขกลับค่ะ อย่าลืมกลับค่ะ อันนี้คือเขียนติดกันแน่จักหน่อยเนาะ แปดเจ็ด ห้าเจ็ด แปดห้าเนาะค่ะตัดเล่นค่ะ เลขพญาบึ้งครั้งแรกของปีนี้ที่ขอเนาะค่ะ แต่ว่าขอครั้งแรกส่วนมากก็สิเฮ้งๆปังๆสิเข้าดีค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่นได้กันเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ปู่ฤาษีนารายณ์ที่ให้ตัวเลขตัวเบอร์มาลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โจพารวยมีแต่ความโชคดี ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้โจพารวยนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ